ถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวนะก็เดี๋ยวนะก็ไป
ถ่ายรูป เดี๋ยวเราหัวหน้าค่ายมาเอาเราหัวหน้าค่ายมา
โอ้เย็ดโก้
เจ๊เจ๋วเจ๊เจ๋วจริง
อ่ะนักมวยก่อนเลย สวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับ
เป็นไงความรู้สึก
ดีใจมากครับ
โอ
ไม่คิด้ว่าจะชนะน็อกได้
จังหวะนั้นนี่ตั้งใจไหม
ตั้งใจครับ
คิดไหมว่าเกมจะจบง่ายลงแบบนี้
ก็ไม่คิดว่ามันจะจบเร็วครับ
ๆเอา
เพราะว่าเขา
อืม
มาเข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อย
ก็เก่ง เขาก็ยัง
เราวางแผนมาอย่างไรเลยไฟล์นี้
เข้ามาเลยหัวหน้าค่ายมาแล้วเข้ามาเลย
ตุ้มครับ นิ่งๆไว้ครับ นิ่ง
หัวหน้าค่ายมวยนะรอเอา
นิ่ง ไว้ละตะตุมไว้ครับ
โชว์อาชีพหน่อยโชว์อาชีพหน่อย
อ่ะอ่ะฉีดทั้งหมดเท่าไหร่ครับเมื่อกี้นี้ขึ้นไปเห็นนานพอสมควรเลย
น่าจะ
เข้าโอนเข้าบัญชีค่ะ
เอาไม่เป็นไรอาชีพรวมรวมเป็นเป็นเสร็จเท่าไหร่เจ๊เจ๋ว
นี่อันนี้สองหมื่นมาห้าหมื่นครับ
เอาละครับมวยคู่นี้โอ้โหต่อเดียวไม่ยาวนานเลย
เบ็ดเสร็จห้าหมื่น
ห้าหมื่นค่ะ
อ๋อห้าหมื่น
เมื่อกี้นี้นะฮะ
แต่ว่าก็ยังยังมีของอาหยงนะคะ
บาท
ที่ยังไม่ได้แจ้ง
อ๋อโอเคก็ถือว่าหลายหลายหมื่นบาทนะ
อืม รวมๆนี่ครึ่งเกือบเกือบแสนได้ไหมรวมๆแล้ว
ค่ะ
น่าจะได้นะเกือบเกือบแสน
เอามายัง
ไปไงพี่บิ๊ก
ใจ
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
อาชีพประมาณเจ็ดหมื่นนะเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นกับไอ้เชียนตามไหมตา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 มห้าหมื่น
ก็ บอกยากครับมันเขาก็ไม่คิดว่าเขาจะ ร่วงดอกนั้นก็เขาก็เก่งนะครับ เขาก็ค่ายเขาก็มาแรงด้วยครับ
สองหมื่น
ก่อนก่อนที่เราจะได้จังหวะนั้นเนี่ยดูสถานการณ์ดูว่าอึดอัดพอสมควรนะ
ก็น่าจะอาจจะครับ เขาก็เตรียมตัวดีครับ
อาชีพหน้าด้วย พี่คนนี้
เขาก็แข็งเหมือนกันครับ
ถ้าถ้าพ้นยกนั้นไปถ้าไม่ได้จังหวะนั้นน่ะ ยกสี่เราวางเกมวางแผนยังไงบ้างอ่ะ
ตีเขาครับ เดินเยอะครับ
อืม
เราเดินเยอะครับ
แต่ว่าเกมจบง่ายกว่าที่คิด
เกมจบง่ายกว่าที่คิดครับ
อืม คิดไหมว่าเราจะมาน็อกเขาวันเนี้ย
ก็ตอนแรกก็ไม่คิดครับ ไม่คิดว่าจะชนะนอกได้
อ๋อ
ก็ดีใจครับ
จังหวะมันได้ใช่ไหมจังหวะมันพาไป
จังหวะมันพาไปครับ
อ่า เอาละวันนี้
นี่ครับ ขอบคุณเสี่ยมวลขอบคุณอายง ขอบคุณป้าจิ้ว
นะ
ขอบคุณเทรนเนอร์ทุกคนนะครับ ที่ดูแลก็ขอบคุณครับ
อ่ะคุยกับหัวหน้าใครนิดนึง
เอาละครับผม
ครับ
เอาเลยเป็นไง
ครับเจ๊จิ้วครับ
เจ๊จิวนิดนึงเป็นไงบ้างครับเจ๊จิววันนี้
รับรางวัล
ก็ดีใจค่ะ ดีใจค่ะ ดีใจมากค่ะ
มั่นใจ ก่อนชกนี่มั่นใจยังไงบ้าง
มั่น มั่นใจค่ะว่าว่าน้อง เพราะว่าน้องซ้อมมาดีมากมากค่ะ
อืม
ซ้อมมาดีมากๆเพราะน้องก็อยากชนะ
ครับผม
แพ้มาไฟต์หนึ่งแล้วก็มาเสมอไฟต์หนึ่งแล้วน้องก็อยากชนะค่ะ
อ๋อ ก็ถือว่าเป็นไฟที่กลับมาแจ้งเกิดด้วยเนาะ
น้องก็ซ้อมเต็มที่ ใช่ค่ะ
อย่างสวยงามเลย
ค่ะ
อืมครับผม
แล้วเราก็ได้น้ำหนักด้วยค่ะ
เจ๊จิวฝากให้มวยหน่อยนะครับ
ค่ะ
ฝากให้มวยหน่อยนึงครับ
ค่ะ ก็อยากให้เป็นกำลังใจนะคะ ให้กับค่ายมวยลูกเจ้าแม่ไทรทองหจกกุ๊บกุ๊บสุทธินะคะ
ครับ
ของเสี่ยประมวลที่เป็นคนดูแลค่ายเรา แล้วก็อาหยงเอ็นเจกรุ๊ปนะคะ อยู่ในเครือเดียวกันทั้งสามค่ายค่ะ คือผู้ช่วยช่วยสนับสนุนนักมวยทุกคนค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่ะพี่หน่อยพี่ประมวลนะพี่
เอาละครับมามามาพูดกับผมนิดนึง
พี่ประมวลครับผม
อ่าพี่เสียประมวลวันนี้โอ้โหหลังหลังจากนอกนี่กระโดดขึ้นประมาณสามเมตรเลย
ครับ อ๋อ
เป็นไงบ้างมั่นมั่นใจยังไงบ้าง
ดี ดีดีใจดีใจจนลืมตัวครับ พอดีอ่าคนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะเสี่ยโบ๊ทเสี่ยนาวครับ ที่คอยดูแลค่ายมวยหจกกุ๊กกุ๊บสุทธิ และก็ลูกยาแม่เสทองอายงกรุ๊ปเอ็นจีกรุ๊ปอ่ะอ่า
ครับ ครับ
อ่า ก็รู้สึกดีใจมากวันนี้ เกมเราที่ว่าอ่าที่เราวางแผนไว้ก็คือว่าต่อยเรื่อยๆพยายามตีนหน้าไปเรื่อยๆตีนหน้าบางบางตีนหน้า
ครับผม อืม
แล้วก็พอยกหมดยกสองไป เราก็วางแผนว่าหนึ่งเราต้องเดินแล้วนะยกนี้เราต้องเดินอัดแล้วนะอัดแล้วใช้เข่าพอใช้เข่าจังหวะ
ครับ
ใช้ศอกมีศอกเป็นอาวุธหลักของเรานะเออคือเราวางแผนมาอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ ครับผม
พอพอขึ้นยกสามไปปุ๊บอ่ะยกนี้เราต้องทำการบ้านอย่างไรเองนะอ่าอ่าสองยกนี่คือเราก็เราก็สลับไปสลับมากันก่อนฮะครับ
อืมอืม เสี่ยประมูลถือว่าเป็นอดีตนักมวยดังด้วยของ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 เครือเจ็ดเอ่อเพชรดีนะ
ใช่ครับใช่ครับ เอ่อเมื่อเมื่อก่อนก็เป็นอ่าอยู่กับเสียนาวอ่าที่ผมเข้ามาทำค่ายค่ายมวยอยู่กับอาอาจิ้วจิ้ว
ครับ อ๋อ
ก็เพราะว่าผมใจรักแล้วอีกอย่างผมก็มาหาเสียนาวอ่าอ่าผู้มีพระคุณเมื่อก่อนผมก็เลยมากินข้าวกินอะไรอยู่กับเขา
ครับ ครับ ครับผม
ผมก็ อดีตมวยเก่า ชื่อคมศิลป์ปอเมืองยางครับ
อ่าฮ
อ่าอ่า
ครับผมอ่าเอาเอาเสี่ยประมวลเอาฝากฝากติดตามนักมวยในในเครือข่ายหน่อย
ะ
ครับก็เอ่อก่อนอื่นก็ต้องฝากขอบคุณเซียนเซียนมวยด้วยครับ ฝากช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจ ให้ค่ายมวยลูกเจ้าแม่สายทอง แล้วก็เอ่อหจกกุ๊กกุ๊กสุทธิ
ครับ
อ่าอายงเอ็นเจกรุ๊ปครับอ่า
ครับ
ครับผม
อ่าค่ายค่ายสามค่ายนี้เราจะอยู่ในเครือเดียวกันครับเอ่อการการกินการอยู่บำรุงของเราเนี่ยเต็มที่ครับเออผม
อ่า ครับผม
ผมดูแลเต็มที่มวยไม่ถึงไม่ปล่อยให้ต่อยครับ
เอาละครับขอบคุณมากครับ
เอาละโอเค
ขอบคุณมากครับยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยยินดีด้วยครับผมยินดีด้วย